เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู ผึ้งโพรงป่าที่ใช้รัง เป็นกระถางอ่างมังกรนะครับล่อนะครับเป็นรังล่อเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงข้อที่ควรจะรู้นะครับเป็นข้อเสียซึ่ง ผมก็เพิ่งค้นพบนะครับ จริงๆก็พอเข้าใจแล้วแหละว่า ไอ้ฝาปิดด้านบนเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับที่ผมใช้เป็นฝาปิดเนี่ย ถ้าใช้ไม้เนี่ยมันจะดีมากเลย อย่างตัวนั้นผมก็เป็นฝาปิดเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าผมใช้ ฝาปิดเป็นไม้เนี่ยจะดีมากเลยผึ้งเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับการที่จะมาอาศัยอยู่ แต่ว่า ฝาปิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็เข้าเหมือนกันของผมเนี่ยตอนนี้เข้ารังอย่างนี้เนี่ยหกเจ็ดกล่อง น่าจะแปด แปดกับรังล่าสุดนี้นะครับที่เพิ่งเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ปัญหามันมีอยู่ว่านะครับ ร้างไปสี่รังมันย้ายนะครับ มันย้ายเพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่าครับ เพราะว่าไอตัวฝาตัวนี้นะครับ มันเคลือบเซรามิกนะครับเคลือบเป็นผิวเคลือบนะครับ เคลือบเนี่ยผิวเขามันนะครับ คือรังที่ผมไปเปิดดูที่เขาเคยอยู่แล้วเขาย้ายไปเนี่ย รังเขาจะร่วงลงเลยนะครับคือจะไม่เกาะติดอยู่ตรงนี้นะครับคือด้วยความว่าพื้นผิวเขามันเกินไปนะครับ ก็ พอรังเริ่มมีน้ำหวาน เขาก็ร้างไปไอ้รังเขาร่วงเขาก็ย้ายไปนะครับ เนี่ยแหละมันมีปัญหาตรงนี้นะครับผมก็เลยแก้ แก้ปัญหาไอ้ตัวนี้นะครับ ด้วยการทำอย่างนี้นะครับเนี่ย ใช้หินเจียหรือไฟเบอร์นะครับไอ้ไอ้ที่หินเจียนั่นแหละ ใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับเจียตัวนี้ออกนะครับ ก็น่าจะโอเคนะทีนี้ ก็จะมีพื้นผิว สำหรับ ให้รังผึ้งเนี่ยเขาสร้างรังให้เกาะได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ไม่มันวาวอย่างนี้แล้วก็คงไม่ไม่ขาดไม่ร่วงลงมาเหมือนเหมือนรังก่อนๆโน่นน่าเสียดายนะย้ายไป แต่ก็โอเคบางรังเขาก็ย้ายไปอยู่รังอื่นอยู่ แต่บางรังก็หายไปเลยเนาะ ก็ถ้าใครจะใช้รังกระถางอ่างมังกรแบบนี้นะครับแบบที่ผมใช้โซนนี้ ก็แนะนำให้ ไม่ต้องทำ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาตั้งก่อนอ่ะ ดูขาตั้งอ่ะลูกก่อนถอยก่อนลูก ขาตั้งเนี่ย ถ้าจะทำขาตั้งอย่างนี้ผมก็ว่ามันมันต่ำไปนะครับเตี้ยไป ทำ เสาเหล็กหรือเสาปูนเลยก็ได้จะดีกว่าทำแบบไอ้ที่ผมทำใน คลิปที่เป็นกล่องเลี้ยงผึ้งรังไม้นะครับอย่างนั้นจะดีกว่าสูง สูงประมาณสักเจ็ดสิบเซน เราฝังลงไปในดินสามสิบนะครับเป็น เสาที่สูงสักเมตรหนึ่ง ให้มันพ้นผืนดินมาสักเจ็ดสิบเนี่ยแล้วเรา ทาไอ้ช็อกกันมดเนี่ยหรือว่าใช้น้ำมันเครื่องนะครับแต่ของผมจะใช้ช็อกกันมดนะครับเพราะว่า ใช้ได้ยาวเลย อ่า เราทาที่สูงๆหน่อยถ้าเสาเราสูงนะครับ การที่ใบมงใบไม้จะร่วงไป ทับกับตัวนี้หรือว่าเครือเถาวัลย์หรือว่าหญ้าเนี่ย ลูก ถ่ายคลิปอยู่ ถอยก่อน มันก็จะ อืม น้องหมา เดี๋ยวนะครับ ถ้าเสาเราสูงกว่านี้นะครับ เอ่อ หญ้า หรือว่าเถาวัลย์เนี่ยไปพันเกี่ยวเลี้ยวรัดเขาเนี่ยก็จะลำบากขึ้น เพราะว่าถ้าต่ำๆอย่างนี้ครับ แค่ใบไม้ร่วงลงไปอย่างเงี้ย มดเขาก็สามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียที่ผม เพิ่งเจอมา เอ่อ อนาคตผมก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเสาสูงหมดนะครับ เพราะว่าเราทาช็อกกันมดที่ระดับสูงหน่อยเนี่ย แค่ใบบงใบไม้ร่วง ไปโดนตีนเสาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะโอเคหน่อย ถ้าทำอย่างนี้เราก็อาจจะต้องมาดู ดูแลบ่อยขึ้น ไม่ให้ใบบงใบไม้มันไป ทับตัวนี้นะครับ ตัวที่กันมดไว้เนี่ย ถ้าใครใช้อย่างนี้ ผมแนะนำถ้าจะใช้เสาเหมือนผมนะครับ ก็ไม่ต้องให้เขาเคลือบ เป็นแบบกระถางดินเผาธรรมดาเลยนะครับ เพราะเราจะช็อก ขีดมดเนี่ย ขีดได้ง่ายขึ้น <coughs> ฝานะครับ ฝาก็ไม่ต้องให้เขาเคลือบนะครับ เป็นฝาดินเผาธรรมดาเลยก็จะสะดวกขึ้น แต่ของผมมันได้ซื้อมาแล้วนะก็เอาโอเค แก้ปัญหากันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ <laughs> ถ้าเป็นนักรบเนี่ยเขาบอกหัวหมูทะลวงฟันเนาะ บาดเจ็บ <laughs> บาดแผลเต็มเนื้อเต็มตัว อ่ะ โซนนี้ที่ทำไว้ยี่สิบรังนะครับ โอ้โห ผ่านมาเดือนหนึ่งเดือน เดือนสองเดือนมานี้ผึ้งแทบไม่แยกรังเลยนะครับ รู้สึกว่าปีนี้เนี่ย ด้วยความว่ามันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ ดอกไม้ไม่ค่อยบานเลยนะครับ ดอกไม้ป่า อ่ะ นี่นะครับ รังที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ น่าจะเข้ามาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง เพราะผมไม่ค่อยได้มาสำรวจนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวมากนะครับ ห้าหก นาที ก็ประมาณอย่างนี้แหละแบบที่ผมว่านะครับ ถ้าใคร ใช้กระถางมังกรก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นกล่องไม้ก็ได้เหมือนกัน ก็ไปพลิกแพลงดูเนาะ อ่า เรื่องข้อเสีย ของกระถางอ่างมังกรก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละ เรื่องฝาปิด ถ้าได้เป็นไม้นี่จะดีมากนะครับ ถ้าใครทำแบบของผมก็ใช้ได้เหมือนกันก็ไปแก้ไขปัญหาเอา เรื่องขาตั้งอย่างนี้ก็พอได้อยู่แต่ว่าของผมแล้วก็คิดว่าอย่างที่ผมว่าน่ะมันต่ำไป ถ้าสูงกว่านี้ก็จะดูแลเรื่อง ช็อคขีดมดง่ายๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ <laughs> พาพามาดูข้อเสียของมัน เดี๋ยวกลัวคนเข้าไปทำตามเยอะเดี๋ยวก็จะเออไม่บอกข้อเสียข้อดีของมัน อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้